สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องส้มสาระดี Let's Play ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลของปี 2567 นะคะ เป็นในเรื่องของขั้นตอนวิธีการต่อใบขับขี่นะคะสำหรับการที่จะต่อใบขับขี่ล่วงหน้านะคะ หรือว่าต่อก่อนที่จะใบขับขี่ของเรานั้นจะหมดอายุนั่นเองนะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังวางแผนจะต่อใบขับขี่นะคะ โดยที่ใบขับขี่ของท่านนะคะ ยังไม่หมดอายุนะ ก็สามารถต่อก่อนที่จะหมดอายุได้นะคะ หรือว่าถ้าหมดอายุไปแล้วนะคะ ไม่เกิน 1 ปีนะคะ ก็สามารถใช้ขั้นตอนวิธีการตามนี้ได้เลยนะคะ ใช้ได้ทั้ง 2 กรณีเลย ไม่ว่าจะเป็นท่านจะต่อล่วงหน้าก่อนหมดอายุ หรือว่าหมดอายุไปแล้วตามเลขใบขับขี่ แต่ว่าหมดอายุไม่เกิน 1 ปีนะคะ ท่านนับจากวันนะคะที่ระบุในใบขับขี่ของท่านไปอีก 1 ปีนะคะ ไม่เกินนี้ ถ้าไม่เกินนี้สามารถใช้วิธีการที่ส้มจะพูดต่อไปนี้ทำตามได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราต้องกลับไปดูค่ะในใบอนุญาตขับรถของเรานะคะ ว่าเป็นชนิดไหนนะ กลับไปดูที่บนบัตรนะคะ เขาจะเขียนเอาไว้เลยว่าเป็นใบขับขี่ส่วนบุคคลนะคะ ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ชั่วคราว หรือว่าจะเป็นใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ไม่ได้วงเล็บชั่วคราวอะไรนะคะ ก็จะมีแบบส่วนบุคคลชั่วคราว อันนี้จะเป็น 2 ปี ถ้าส่วนบุคคลเลยก็จะเป็นแบบ 5 ปีค่ะ คราวนี้เรามาดูในรายละเอียดนะคะ ถ้าเป็นการต่ออายุใบขับขี่แบบชั่วคราวนะคะ ของใครที่มีบนหัวเขียนว่าชั่วคราวนะคะ รอบนี้นะคะ ถ้าคุณมี 2 ปีแล้วคุณจะเปลี่ยนรอบนี้คุณจะได้เป็น 5 ปีค่ะ ขั้นตอนนะคะก็สรุปมาให้สั้นๆง่าย ๆ ตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็คือชั่วคราว 2 ปีเปลี่ยนเป็น 5 ปีรอบนี้ไม่ต้องอบรมนะคะ ไม่ต้องอบรมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไปขนส่งได้เลย ไม่ว่าจะไปแบบจองคิวล่วงหน้าก็ได้ก่อนไป หรือว่าจะ walk in walk in ก็คือการที่ ไปขนส่งแต่เช้าได้เลย ไม่ต้องจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue นะคะ ก็ไปขนส่งได้เลย ไปแต่เช้านิดนึงนะคะ จะได้คนไม่เยอะ ไปถึงทำยังไงต่อ ก็ไปรับเอกสารที่ประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ยื่นเอกสารนะคะกรอกเอกสารประกอบคำขอเพื่อเราจะขอเปลี่ยนนะคะใบอนุญาตขับรถชั่วคราว 2 ปีของเราไปเป็นแบบ ส่วนบุคคล 5 ปีนะ แล้วเราไปทำการทดสอบสมรรถภาพ สายตาการเหยียบเบรกนะคะ สายตาทางลึกทางกว้างตาบอดสีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าทดสอบสมรรถภาพผ่านคุณก็สามารถถ่ายรูปต่อบัตรเป็น 5 ปีได้เลย คราวนี้ถ้าใครนะคะเป็นบัตรขับรถนะคะใบอนุญาตขับรถที่เป็นส่วนบุคคล 5 ปีอยู่แล้ว รอบนี้ต่อก็จะได้เป็น 5 ปีทุกๆ 5 ปีไปเรื่อยๆนะคะแต่ต้องทำยังไงสมสรุปให้แล้วค่ะ ก็คือท่านจะต้องอบรมนะคะ โดยการอบรมออนไลน์นะคะ ต่ออายุซึ่งใช้เวลาอบรมออนไลน์นะคะ ผ่าน www นะคะ DLT e-learning ออนไลน์ 1 ชั่วโมงค่ะ ใครไม่อยากอบรมออนไลน์นะคะ ก็จองคิวไปนั่งอบรมที่สำนักงานขนส่งได้นะคะ สำหรับขั้นตอนนะคะ ถ้าใครอบรมออนไลน์เรียบร้อย สามารถไปขนส่งได้เลยนะคะ จะจองคิวไปก่อนก็ได้นะคะ ผ่านแอป DLT หรือถ้ามีผลอบรมออนไลน์แล้วจะ walk in ก็ได้ แต่ข้อแม้นะคะ คือถ้าใครจะ walk in ไม่จองคิวนะคะจำไว้ให้ดีว่าต้องมีผลอบรมออนไลน์ 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นไปประชาสัมพันธ์ค่ะ ยื่นเอกสารนะคะคำขอที่จะต่ออายุนะคะเป็น 5 ปี แล้วก็ไปทดสอบสมรรถภาพค่ะ แล้วก็ถ้าคุณผ่านทั้งหมดก็ถ่ายรูปต่อบัตร 5 ปีได้เลยค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะที่ส้มบอกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นชั่วคราว 5 ปี หรือว่า 5 ปีต่อ 5 ปีนะคะ ใช้ได้สำหรับการต่อล่วงหน้าก่อนหมดอายุ ซึ่งในการต่อล่วงหน้านั้นนะคะ เราสามารถต่อล่วงหน้าวางแผนได้เลยคือ 6 เดือนค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปทำใบขับขี่ก่อนบัตรเราหมดอายุได้ 6 เดือนได้เลยนะคะ แล้วก็กรณีนี้ใช้ได้กับใบขับขี่ที่สิ้นอายุไม่เกิน 1 ปีด้วยค่ะ และสิ่งที่ต้องรู้นะคะสำหรับคนที่มีใบขับขี่ชั่วคราวนะคะ ชนิด 2 ปีนะ ขนส่งเขาบอกว่าถ้าเรานะคะอยากจะไปเปลี่ยนก่อนเลยไปเป็นส่วนบุคคล 5 ปีก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนก่อนง่ายๆว่าเราก็ต้องเสียเงินก่อนเนาะทั้งที่จริงๆแล้วบัตรชั่วคราว 2 ปีเรายังไม่หมดอายุนะ มันใช้ได้ถึง 2 ปี แต่ถ้าท่านนะคะ ถือบัตรชั่วคราวไปแล้วครบ 1 ปีไปแล้วเนี่ยท่านก็สามารถไปยื่นเรื่องนะคะทำแบบขั้นตอนที่กล่าวมาเลยก็คือ ไปเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ที่เป็นส่วนบุคคลชนิด 5 ปีที่ขนส่งได้เลย แต่อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนก่อนก็เสียเงินก่อนค่ะ และนี่ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นข้อมูลสำหรับการต่อใบขับขี่แบบล่วงหน้าที่ยังไม่หมดอายุหรือต่อก่อนหมดอายุนั่นเองนะคะ รวมไปถึงวิธีนี้ก็สามารถใช้กับการต่อใบขับขี่ที่หมดอายุได้ไม่เกิน 1 ปีค่ะ คลิปนี้ส้มก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องส้มสาระดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ